ถ้าเพื่อนๆชอบรถคันนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันและกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ในราคาโดนใจครับ